จูเลียส ซีซาร์วีรบุรุษผู้เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์โรมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่องนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงจูเลียส ซีซาร์กันบ้างครับ พาย้อนเวลาไปทำความรู้จักกับบุคคลสำคัญคนหนึ่งของโลกครับ ก็คือจูเลียส ซีซาร์นักการเมืองขุนศึก จอมทัพ หรือจะเรียกอะไรก็ได้นะครับ ผู้เผด็จการแห่งโรมันอะไรก็ได้ แล้วก็ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งจักรวรรดิโรมัน หรือว่าจะเรียกเป็นยศอะไรก็ตามแต่นะครับ ประวัติย่อนะครับจูเลียส ซีซาร์เนี่ยเกิดเมื่อ 100 ปีก่อนคริสตกาลนะครับก็คือหรือประมาณ 2,125 ปีนะครับถ้านับจากปัจจุบันนะเขาเสียชีวิตในปี 44 ปีก่อนคริสตกาลนะครับซึ่งหมายความว่าเขามีอายุประมาณ 56 ปีในตอนนั้นเนาะเปิดมาก็ตายซะแล้วนะครับพื้นเพก่อนเลยเดี๋ยวย้อนกลับไปนะครับยังไม่ต้องแค่ตายเนาะพ่อของซีซ่าชื่อว่าไกอุส จูเลียส ซีซาร์ครับเป็นข้าราชการระดับกลางของโรมันเนาะส่วนแม่ของเขาเนี่ยชื่อว่าออเรเลียโคตานะครับซึ่งเป็นหญิงที่ได้รับการยกย่องว่าเฉลียวฉลาดแล้วก็มีอิทธิพลต่อการต่อสู้แล้วก็การเลี้ยงดูของจูเลียส ซีซาร์อย่างเยอะแยะมากมายนะครับ วัยเด็กแล้วก็สถานะทางสังคมบ้างครับซีซ่าเนี่ยเกิดในตระกูลพาริเซียนนะครับซึ่งเป็นชนชั้นสูงของโรมันนะครับแม้ว่าครอบครัวของเขาจะมีเชื้อสายที่แบบ สูงส่งอะไรแบบนี้ก็แต่ว่าไม่ได้ร่ำรวยในช่วงเวลาที่เขาเกิดนะครับอย่างไรก็ตามเขาได้รับการศึกษาอย่างดีทางด้านทางวาทศิลป์ประวัติศาสตร์และก็การทหารด้วยครับชีวิตวัยเยาว์นะครับซีซ่าถูกหล่อหลอมด้วยความคิดทางการเมืองแล้วก็ศิลปะแห่งการพูดครับเขาแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานตั้งแต่เด็กและก็มีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะมีชื่อเสียงอำนาจในสังคมโรมันครับ หลังจากได้รับการศึกษาด้านวาทศิลป์แล้วก็กฎหมายซีซ่าเริ่มเดินเส้นทางทางการเมืองในฐานะนักบวชสูงสุดก่อนครับท่านผู้ชมหรือ Pontifex Maximus นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาโรมันณตอนนั้นเนาะนับเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่ช่วยเปิดประตูสู่เวทีการเมืองของเขาเลยพูดง่ายก็คือเป็นนักบวชก่อนนั่นเองครับพันธมิตรทางการเมืองนะครับต่อมาซีซ่าจับมือกับบุคคลสำคัญอีก2คนได้แก่ปอมเปนะครับ ก็คือขุนศึกผู้มีอิทธิพลทางทหารแล้วก็คราสซุสมหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยที่สุดในโรมครับการรวมตัวของทั้ง3คนนี้เรียกว่าตรีพันธมิตรครั้งที่1ซึ่งมีอำนาจครอบงำการเมืองโรมันอย่างลับๆครับ ต่อมาครับในปี 59 ก่อนคริสตกาลนะครับซีซ่าได้รับเลือกให้เป็นกงสุลนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของฝ่ายบริหารในสาธารณรัฐโรมันเนาะเขาใช้ตำแหน่งนี้ในการผลักดันนโยบายนะครับเพื่อช่วยเหลือชนชั้นล่างแล้วก็สร้างฐานเสียงให้กับตัวเองแล้วก็เป็นผู้ว่าราชการแคว้นกอลด้วยหลังหมดวาระกงสุลซีซ่าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ว่าการแคว้นกอลนะครับดินแดนฝรั่งเศสในปัจจุบันนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้แหละที่ทำให้เขาแบบแสดงความสามารถทางการทหารด้วยการพิชิตดินแดนจำนวนมากแล้วก็สร้างชื่อเสียงอย่างมหาศาลครับ ต่อมาครับความขัดแย้งกับวุฒิสภาเนาะเมื่อซีซ่าประสบความสำเร็จจากการรบเยอะแยะมากมายเขาก็มีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆครับเยอะเยอะจัดจนเรียกว่ารวมอยู่ในตัวคนคนเดียวแล้วอะไรเงี้ยจนทำให้วุฒิสมาชิกนะครับแล้วก็